ฮัลโหล สวัสดีครับผมอยู่กับ FIFA 17 กับ Goalkeeper ของเรานะฮะ หลังจากปล่อยไป part หนึ่งได้เสียงตอบรับมาดีพอสมควร เกินความคาดหมายนะบอกตรงๆนะครับผมช่วงนี้ก็ The Ohm ของเราก็เจ็บไปก่อนนะลูกนะ รักษาตัวไปก่อนนะ ถ้าอย่างนั้นช่วงนี้มาจัดน้องยูฮูไปสักพักหนึ่งก่อนแล้วกันนะฮะ โอเค ผมได้ข้ามช่วง Pre-Season ไปแล้วนะฮะ ตอนนี้เราเริ่มเข้าสู่พรีเมียร์ลีกแล้วนะครับผม ซึ่งนัดแรกเราเจอกับสวอนซีนะครับผม เราไม่ได้ลง นะฮะ แล้วมาดูอันนี้กันก่อน นี่ <laughs> ดู หลังจากเจอสวอนซีเราเจอกับลิเวอร์พูลฮะ แล้วก็เชลซี โอ้โห หวังว่าเราน่าจะได้ลงบ้างนะ โอเค มารอลุ้นฟอร์มกันฮะ เบอร์ เบอร์ลี่เจอกับสวอนซี ผ่านไป ครึ่งชั่วโมงฮะ ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นฮะ ได้ใบเหลืองไปแล้วครับผม เฮ้ย ไม่ยิงกันจริงเหรอ เฮ้ย ยิงกันบ้างดิ พี่ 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 ยิงไปแล้วฮะ เบอร์ลี่ขึ้นนำครับผม หนึ่งประตูต่อศูนย์และจบ เก้าสิบ นาทีเบอร์ลี่ชนะไป หนึ่งประตูต่อศูนย์ โอเค เราซ้อมได้แล้วนะฮะ ผมข้ามอย่างอื่นไปเลยแล้วกัน ผมขอไปซ้อมรับบอลอย่างเดียวพอ มา เราเป็นผู้รักษาประตูเราต้องซ้อมรับบอลก่อนมา มา พี่ยิงให้น้องได้คะแนนหน่อยพี่ นี่เป็นไงล่ะ เซฟได้ฮะ หนึ่งพัน จัดมาเบอร์สาม เบอร์สามเหรอ โอ้โห มันหลอกว่า ใจ นี่ กระโดดปัด มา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  นี่ ล้มตัวลงมารับได้ด้วยฮะ พี่พี่ขอดีๆ โอ้โห สบาย ยิงมาตรงตัว แล้วพี่ ยิงออกไปเองฮะ โอ้โห มันหลอกว่ะ ใครวะเนี่ยเกรหรือเปล่า ยิงไม่เข้าเองอ่ะโอ้ ได้ เอ ไปครับผม มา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 เจอกับลิเวอร์พูลลิเวอร์พูลในโรงไม่เอ่ย นี่ขนาดอยู่บนลี่เรายังไม่ได้ลงเลยเหรอ อะไรวะ โอ้เซ็ง โอ้โหโอ้โห เริ่มมาสิบนาทีเบอร์ลี่นำลิเวอร์พูลหนึ่งศูนย์นะแล้ว แล้วลิเวอร์พูลตีเสมอมาหนึ่งหนึ่ง เอาไงเอาไงต่อเอาไงต่อผ่านไปหกสิบนาทีแล้วเอาเสมอ สองสอง อย่างรวดเร็ว เบอร์ลี่ยิงแล้วก็ลิเวอร์พูลยิงกลับฮะฮะ จบเก้าสิบนาทีเบอร์ลี่เสมอกับลิเวอร์พูลฮะสองประตูต่อสอง อ่ะ เดี๋ยวไปฝึกก่อนแป๊บนึงไม่ถ่ายแล้วเดี๋ยวคลิปยาว มาครับผมนั้นต่อไปเจอกับเชลซีนะฮะในวันเกิดของน้องยูฮูพอดีฮะ ไม่ได้ลง <laughs> ไม่ได้เล่นเลยเหรอเนี่ยฮะ โอ้โห เจอกับเชลซีฮะไปเยือนเชลซี ประตูของเบอร์ลี่นี่ใครอ่ะฮีตันหรือเปล่า มา เอาละฮะยิงไปแล้วครับผมเชลซีหนึ่งศูนย์ เอาสองศูนย์ เบอร์ลี่ตีตื้นมาเป็นสองหนึ่งครับผม แล้วเป็นสามหนึ่งฮะ เรียบร้อยครับผม <laughs> นี่ผมจะได้เล่นบ้างไหมเนี่ยพี่ เราจะอยู่กับเบอร์ลี่ดีไหม เพราะอยู่ไปเราก็ไม่รู้ได้ลงหรือเปล่าเนี่ย แต่ทีมที่ไปนี่มันทีมอะไรวะเนี่ย อืม ผมขออยู่กับเบอร์ลี่แล้วกันนะ เออเป็นตัวสำรองก็ยังดีวะ มาอีกทีมนึงแล้ว โอ้ยเครียด คือ ไม่อยากย้ายเพราะเผื่อจะได้ลงไง แต่ถ้าไม่ย้ายแล้วเกิดอยู่กับสวอนไอ้เกิดอยู่กับบอลเบอร์ลี่แล้วไม่ได้ลงเลยนี่ ผมว่าผมไปดีกว่าว่ะ อย่างน้อยๆก็ได้ลงทุกนัดวะไปอยู่ทีมเก่งหรือไม่เก่งหรือลีกกากยังไงก็ไปขอให้ได้ลงไว้ก่อนแล้วกันนะ อี ไปไปดีไหม โอเค ไป โอ้โห ชุดสีม่วงแป๊ดเลยพ่อคุณ โอเค เรามาในสัญญาการยืมตัวจากเบอร์ลี่มานะครับผมมาเป็นผู้รักษาประตูให้กับทีม ทีมอะไรวะเนี่ย มันชื่อทีมอะไรวะทีมเนี้ย มาครับผม นัดแรกครับผม มาถึงก็ได้เล่นเลยนะ ก็ ผิดจากความคาดหมายนิดหน่อยหลังจากตอนแรกหวังว่าจะเล่นในพรีเมียร์ลีก แต่สุดท้ายกลับถูกเด้งลงมาอยู่ลีกล่างๆซะงั้นนะฮะ แต่ก็ไม่เป็นไรฮะ ค่อยไต่เต้าขึ้นไปแล้วกัน โอเค เราไปแข่งกับนัดแรกให้กับสโมสร อะไรไม่รู้ เราเรียกว่าสโมสรของเราแล้วกันนะครับผม โอเค ไปครับ
Hi everybody, welcome to you all. Martin Tyler here along with Alan Smith.
มา
Uh, Alan's been assessing the conditions.
ถ่ายแล้วหน่อยครับถ่ายถ่ายหนูหน่อย
Uh, it's raining.
ถ่ายหนูหน่อยเร็ว
Is that going to help the attackers, do you think? Well, it normally does.
จะจ้องอะไรลุง คนนี้นักหนา
It's going to lead to one or two mistakes for
เนี่ยฮะ นั่นหูสูงมากอะ
defenders. Looked at the forecast beforehand. I don't think this rain's going to let up.
น่าจะประมาณอุ้ย
Well, two teams that have started well this season, Martin, both high up the table, playing with a
ไอคน นั้น แค่หัว ไหล่เราเองฮะ โอเคมาเรา พร้อมแล้ว
fair bit of confidence and uh, a chance for one of them to go even higher today.
หวังว่าพี่จะเก่งหน่อย นะ
Line up for the home side.
ยิงผมเยอะๆนะ ผมอยาก เซฟพี่เอ้ย
Well, we put it up and what looks, Alan, very defensive, but there's flexibility, isn't there, in the side?
มามา มาว่ะ มา ว่ะมาว่ะมาว่ะ
Yeah, and I think with the shape, so much depends on the wing backs, how much they
มาว่ะ มาว่ะ ก็ไปหลิมเส้นอีกแล้ว แล้วเปิดมา
are allowed to get forward and
โอ้ โห
they can do when they do get forward.
ว้าวฮะ เดี๋ยวนั้นเออของเราสีแดงนะ ของเราสีแดงนะ ลืมเสื้อว่ะ โอเค โอเค จ่ายไปฮะ ดูท่าทางแล้วทีมเราน่าจะไม่ไม่เก่งเท่ากับทีม
Good football between these two.
เขานะ
Nice passing.
อ๋อลืมดูทีมตัวเองหน่อยไป
It's good progress with this attack.
บุก บุกแล้วลูกนี้ ได้อยู่ครับผม แล้วโยนไหม โยน
There's the ball in.
มง โอ้โหไม่ได้ฮะ
Keeper comes and claims it.
กลับ มาที่เราครับผม
No great risk.
โยนยาวมาลูกนี้ทีมเรามงได้อีกแล้วเขายังบอลได้แล้วเว้ยบุกแล้วเว้ย
Turnover
บุกแล้วเว้ย
possession.
มาแล้วยิงไกลเลยได้ไหม ยิงเลย ยิงเลย ยิง โอ้ยพี่ก็จะไปโยนอย่างเดียวเลยผมไม่เก่งดูทางไม่ถูกว่ะ มา มา
Quiet.
มาส่งกันอยู่แต่กลางสนามนั่นแหละเร็วๆ แล้วก็โดนแย่ง ไป
Up well.
ว่าเลย มานี่มานี่มานี่ ไหนไหนไหนอ่ะตรงนั้นดีกว่า ทีมมันมีเยอะดี เออ จ่ายไปให้ทีมฝ่ายตรงข้ามฮะ
Here's Lee.
เออ แบบนั้นแหละ ไอ้นั่นก็โอ้โห ยังจะมาจ่ายพลาดอีก
Michael Top.
โอ้โหจ่ายยาวไปลูกนี้ต้องตามไปดูฮะ
Good position. They've worked this attack very well into a quite dangerous position now, don't they?
แล้ว โอ้ ทำบอลออกซะ งั้น
I think they do, yeah, because uh, it means mistakes for defenders
คนดูจะตาลายไหมวะเนี่ย กลับย้อนไปย้อนมาอยู่แบบเนี้ย
and uh, miscontrol, loss of footing, and uh, you're in.
เร็วพี่
Nice return pass.
นั่นนั่นคนนั้นโอ้โหจ่ายบอลอะไรวะนี่
Turnover to the opposition.
เชียร์ฝ่ายตรงข้ามเชียร์เชียร์ฝ่ายตรงข้ามฮะไม่ได้เชียร์ทีมตัวเอง มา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  นี่นี่บอลถึงผมแล้วบอลถึงผมแล้ว นี่
That's one defender's luck to see a goalkeeper come out like
โอ้โห ได้จับบอลครั้งแรก จ่ายไปลูกนี้สุดสวย แล้วพี่เอาไง
Kennedy.
เอาจ่ายมาแล้วลูกนี้ โอ้โห
Tried to tackle here, and he's done that.
นี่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 ลูกโอ้โหสวยสวย สวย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 
Moving forward
สวยยิงเลย
some danger to the opposition now they're here.
ยิงยิงยิง โอ้โหทำไมไม่ ยิงวะ
Won the ball cleanly. And Kennedy. Trying to find an opening. Not panicking. Very good passing from this team.
โค้ชครับโค้ชโค้ชมีหมอนกับเสื่อไหมครับ ผมจะไปนอนรอหน้าประตูครับโค้ช แม่งนานมากเลยกว่าจะได้ยิงผมสักลูกหนึ่งฮะ
That's great work by the goalkeeper.
ผมผมไปแล้วฮะมันมันจ่ายบอลแล้วมันจ่ายบอลแล้วฮะ โอเคโอเคโอเค
A goal from uh, Carlisle.
It's a goal for Notts County.
มา มา
thirty-two minutes played, one nil.
เนี่ยเนี่ยจ่ายมาเร็วคนคนเนี้ยยืนอยู่เนี่ยนั่นน่ะโล่งโล่งอยู่นั่นน่ะเร็ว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 
It's good work between these two.
โอ้ยมันเจาะยากกันขนาดนั้นเลยเหรอวะเนี่ย เอาเอาชิงกันไปชิงกันมาเอา เอา เอาเข้าไปเอากว่าจะได้ยิง อย่ามาเลี้ยงไปเลี้ยงมายิงแล้วเข้า
Well, they're in a good position here.
กูงอนนะบอกเลยนะ จ่ายมาเออขอเล่นบอลหน่อยจะหลับอยู่แล้ว
Crisp defending there.
เลย
Nicely worked until that point, and it broke down.
เอาเอานี่แหละได้ยิงแน่ๆนี่เซฟแล้วหนึ่งลูกโอ้โห
Now the shot!
โอ้โห
That's gone out for a throw-in.
ภาพช้า ไม่มีให้ดูด้วย สุดยอดขอบใจมากมง ยังได้อยู่ยังได้อยู่
Here's the shot.
แล้วโหจะมาบล็อกทำไมเนี่ย ยังได้เขาอยู่ได้เขาอยู่แล้วยิงไหมยิงยิงยิง
There is a backup for him in this position.
ยิง ยิง ยิงยิงสักที
Good through pass.
ยิง
He can put them in front.
โอ้โห ข้าม คานนะฮะ
Dealing in fine margins here.
โอ้ยเหนื่อย
Finest of margins. Scores are still level though.
โอ้โห เหนื่อยเดี๋ยวพักแป๊บ
Everything possible to keep this game flowing.
ไปพี่จ่ายไปคนนู้นสิ
Lee.
นั่นน่ะเขาโล่งอยู่อะจ่ายไปเลยเออจ่ายไปยังไงเราก็ต้องเชียร์ให้ทีมเรา ได้ยิงประตูด้วยนะฮะ
Got them moving steadily here, working away.
แล้วยิง
Shots on here.
โอ้โหเรียบร้อยครับผมหนึ่งประตูต่อศูนย์ทีมของเรายิงนะครับผม
Taken the lead.
Well, look at that for a goal.
โอเค
First time finish takes a lot of technique.
ใครช่ำชองลีกนี้ช่วยมาแนะนำด้วยนะฮะ ไม่กล้าอ่านชื่อทีมเดี๋ยวอ่านผิดโดนด่าอีกนะฮะ
Different angle on it here.
โอเคทีมเรานำไปหนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับผมจัดไป
Checking everything is in order, and he blows for the second half to start.
อ่าอ่ามาเสียบอลเสียบอล
Moving forward with some danger to the opposition now they're here.
พี่ก็จะไปโยนอีกแล้วไปโยน อีกแล้ว โอ
Routine for the keeper.
้ ไม่ยากเลยอ่ะเอาแบบยากๆหน่อยสิเอาเราโยนไปให้แถวๆที่มีพวกมันอยู่เยอะๆฮะ ก็ยังได้ทีมเราอยู่ดีนะ ทำยังไงให้เขาได้ยิงบ้างวะเนี่ย
Back enough.
เอาแล้วได้แล้วฮะมาอีกแล้วครับผมจังหวะนี้นี่จ่ายมาคนนั้นเติมอยู่เติม อยู่
It's coming forward
แล้วแล้ว แล้ว
with some danger.
แล้ว อย่าโยนนะยิงนะอย่าโยนนะแต่โดนแย่งไปแล้วนะ
This is how this team can play.
จ่ายตัดเข้ามาจังหวะนี้แล้วแล้วนั่นนั่นนั่นโอ้โหโดนแซะไปได้แล้วเจ็บฮะ
Rowe.
แล้วโดนสวนกลับลีไปเอาบอลจากเขาทำไม ให้เขาได้ยิงบ้างลี เอ้ยล
Here's a chance to attack.
ี ขัดใจโว้ย ไปเองแล้ว
Working hard just to see maybe a sight of goal.
เดี๋ยวพี่รอหนูหน่อย
There's a passing
หนูขอ ปั่นเลยลูกนี้
shot on! Well, these conditions can be very difficult for defenders, but also for strikers as well.
ไม่มี ความโค้งเอาซะ เลยฮะ มาอีกแล้วครับผมผู้รักษาประตูสายบุก
Yeah, and I don't know about whether he's chosen the wrong studs.
ไม่ไม่ไม่ ได้ไม่ได้เราต้องจริงจังหน่อยพันนี้จริงจัง
He seemed to slip as he went to hit the ball there.
หน่อย หรือใครหรือใครชอบไม่เล่นสายบุกก็บอกมาได้นะเออ หรือขอแบบเป็นผู้รักษาประตูแบบ
Let's put you in the picture regarding Paul Pogba and his
จริงจัง อยู่แต่ใน กรอบก็ได้แ ต่ต้องยืนอย่างเนี้ย
deal done now. It's confirmed he has moved to Manchester United.
จะหลับอยู่แล้วเนี่ยบอกตรง
Yeah, and I think that's a, a really good sign.
ๆมามามาแล้วมา
The fans are excited.
มา
They'll be excited by the
มาตั้งแต่กลาง สนามแล้วมา มาก็โดน
eighty-five million pounds figure that they're reading about too.
แย่งอยู่ดี โอ้โห ขึ้นอีกแล้วขึ้นแล้วขึ้นแล้วขึ้นแล้ว ไม่ไหวแล้ว เว้ย
News from Carlisle.
It's a goal for Carlisle United. sixty-one minutes played, two one.
โอ้โห
Well, interesting news again from Alan McInally.
นิดเดียว
Thanks, Alan.
แย่งบอลมาน้องๆพี่ๆไม่ใช่น้องๆเราอายุน้อยอยู่
Maguire.
รีบๆกลับก่อนรีบกันก่อนเดี๋ยวมันยิงไกลเอาฮะ
Strong challenge.
พอกูกลับมึงแย่งได้เอาเข้าไปอะ
Could be dangerous. And in goes the cross.
โยนมากลับ วิ่งกลับ
Had a chance really to put that into a much more dangerous area.
วิ่งกลับ
Has to go down as a poor cross.
ก็ได้บอลอีกแล้ว เอากูวิ่งวิ่งอยู่แต่กลางสนามนี่แหละ เอาเอาเสีย
Thinking for the away side, time for a change.
บอลอีกเอา เฮ้ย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  เฮ้ย โอ้โห
That's a turnover to the opposition.
ยู stamina หมด
Here's Lee.
เห็นไหมพอเราเข้ามันมาในกรอบมันก็แย่งบอลได้พอเราวิ่งไปกลางสนามมันทำบอลเสียเออ
Onto the attack now. Tremendous understanding from these players.
น้องขอยิง ในลีกนี้สักลูกเถอะพี่
Short passes and keeping the ball.
เอา เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม
Great tackling technique to win the ball cleanly.
อ๋ อวิ่งอยู่แต่ตรงนี้แหละไม่ไม่ไม่ลงไปแล้วอ่ะจนกว่าจะยิงได้ อ่ะ
Great place to win it back.
อย่าพึ่ง
Now the shot! Oh, well saved.
ออกไหมยังไม่ออกยังไม่ออกแย่งมาเร็วแย่งมา
And that's dealt with the problem.
มงไหมหนูมงไหมหนู ไหนบอลอยู่ไหนโอเคได้อยู่ บังไว้เราแข็งแกร่งเราแข็งแกร่งเราแข็งแกร่งบังไว้บังไว้ บังไว้ได้อยู่
Well, the goalkeeper, what's he doing here?
กล้อง ทำไมไม่ตามไป <laughs> ทำไมกล้องไม่ตามไปวะ
Here.
ใจเย็นๆพี่ใจเย็นๆนี่น้องอยู่นี่พี่
You. Well, this could cost him.
โอ้ย เอาจ่ายบอลผิด
Got the ball back by that interception.
ได้บอลอยู่
Oh, the keeper. What's he got?
ได้อยู่ <laughs> โอ้
Strong challenge.
แย่งบอลดีมาก
So we're coming down now towards the last fifteen minutes.
นี่นี่เป็นไงเป็นไง แล้วทำอะไรวะ
Here's Bennett. Could make a chance with this tackle. That's a clever pass.
โอ้โหจะยิงอยู่แล้ว เมื่อไหร่จะได้เซฟบอลมากวะเนี่ย นั่นนี้เรารู้สึกได้เซฟสองสามครั้งไหม เอาอีกแล้วได้บอลอีกแล้วทีมเราเก่งเก่งไปไหนเก่งเหลือเกินเก่งจริงๆนี่ถ้าเราเล่นกองหน้าไม่เก่งขนาดนี้หรอก
On the attack here.
ติดบล็อกอีกโอ้โหเสียหายอีกแล้ว
Whistle has gone
<coughs>
because the assistant flag for offside.
เอ้าทำไมอ่ะล้ำหน้าเหรอ
We've got ten minutes left on the clock.
เขาโยนมาว่ะเฮ้ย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  ออกไป
That'll be a throw.
ได้บอล ได้บอลแล้วจังหวะนี้ไม่จ่ายไม่จ่ายแล้วหลุดโล่งๆเรียบร้อย
Looking good, this move. This goalkeeper. Here's a chance.
เรียบร้อย
Look at his face, he's absolutely delighted with that, and why wouldn't you be, scoring on your debut?
เรียบร้อยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอเต้น ขอขอเต้น ขอเต้น จะไปเต้นเต้นเต้นเร็วเต้นเต้น เต้นไม่เต้นว่ะ
Touch of a maestro.
นี่
Just let that ball trundle on into the net.
แหม น้อยเงือผสม ronaldo ฮะจังหวะนี้
Talking about that, I'm sure to his teammates, he'll be proud of that one.
โอ้โห นี่แปลเข้าไปด้วยขวา เข้าไปครับผม โอ้โห เออเออ
Bennett.
เหลือเวลาอีกห้านาทีสุดท้ายนะครับผมตอนนี้ทีมของเรานำ
Three.
อยู่หนึ่งเอ้ยสองประตูต่อศูนย์นะครับผมก็
Turn pass.
ชนะแน่นอนแล้วล่ะประตูเหนียวซะอย่างนี้นะ
Potter.
ไม่ใช่ประตูเหนียวเขายิงไม่ได้เลยอ่ะ
Good passing, shrewd passing, accurate passing.
เดี๋ยวก็โดน แย่งอีกแถวนั้นแหละ คอยดูดิ โอ้ย ไม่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 
That's the way he earns his living.
เอาแล้วแล้วแล้วเฮียแล้วพี่เฮียแล้ว
The tackler has been very Successful there, he's got possession.
ไม่ขึ้นนะเราไม่ขึ้นเราไม่ขึ้นเราไม่ขึ้นเราเป็นประตูฮะ แต่เมื่อกี้ใครไปยิงวะ
On to the attack now.
ฟาวไหมจาน
Timely challenge.
ไม่ฟาวฮะแล้วเขาได้บอลจังหวะนี้
Time to be added on here is a minimum of three minutes.
จะหมดเวลาซะก่อนหรือเปล่าฮะกว่าบอลจะมาถึงหน้าประตู โอ้โยนยาวมาโยนยาวมาแล้วรับได้ด้วยฮะแล้วออก
We've got an angle on this uh, offside call,
ไป ล้ำหน้าซะด้วยฮะ
and I must say it is the most difficult thing in all the officiating. But this assistant has got eagle eyes.
Well, I certainly wouldn't want to do that job because uh,
โค้ช ผมไปอาบน้ำก่อน นะ
the uh, speed that players move now, as it turns out, what a great call.
โอ้ยผิดคนคุยขอบโค้ชผิดคนนี่โค้ชเราอยู่นี่ โค้ชผมไปอาบน้ำก่อนนะโค้ชนะ
The referee has blown his whistle.
เออ
It's two nil the final score.
ประตูยังไม่ต้องมีประตูก็ชนะอ่ะคิดดู
The smile as wide as the pitch because
อ้า
near perfect day for him and his team.
Yeah, definitely. Clean sheets and uh, one or two goals into the bargain, so they can move on with confidence.
Well, he's had a very good game, hasn't he?
Well, he is one of the league's high scorers, and you can see why
โอ้ เพิ่งเห็นถุงมือเรา มันเข้ากับเสื้อพอดีเลยนะ
the way that he converted that chance.
เออสีชมพูม่วงๆอ่ะ
Not too many today, but he's clinical at the moment.
โอเคนะฮะ เป็นประตูประวัติศาสตร์จริงๆผู้รักษาประตูไปยิงให้ทีมชนะไปสองประตูต่อศูนย์นะครับผมก็ นี่ขนาดอยู่ระดับนี้ทีมก็แค่ขนาดขนาดนี้นะมันยังไม่ค่อยได้ยิงเลยอะ เซ็งมาก ในทีมของเราอุ้ยทีมของเราอยู่ที่สองนี่ว่าหรือว่าทีมของเราเก่งวะ แพ้มาหนึ่งนัดนะ แล้วทีมที่เราแข่งด้วยเมื่อกี้ทีมอะไรวะ จำไม่ได้อะไม่รู้อันไหนแล้วอะ อ๋อที่เจ็ดหรือเปล่าเมื่อกี้ น่าจะใช่นะ โอเคสำหรับ part นี้เดี๋ยวไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับผมกับน้องยูฮูของเรานะฮะชื่อ เหนื่อยมากเวลาเรียก ก็ฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์กันด้วยนะจ๊ะมีอะไร ผิดพลาดอะไรตรงไหนไปก็ฝากคอมเมนต์บอกกันด้วยนะครับผมโอเคไว้เจอกันใหม่ใน part หน้านะฮะ สำหรับ part นี้ขอบคุณที่รับชมหวังว่าทุกคนจะมีความสุขกับการรับชมนะครับผมไปแล้วครับจุ๊บๆ